กินหนักมาก
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมนาเบนทำไปเรื่อยตกปลานะครับเดี๋ยววันนี้ผมว่างช่วงบ่ายนะครับ
ก็งงเหมือนกัน
วันนี้แวะมาบ่อลุงดำนะครับเดี๋ยวพามาตก
ของแท้สลิดตัวนั้นน่ะ กินแรงจริง
ปลาสลิดหินนะครับเหยื่อที่ใช้ผมจะใช้เป็นกุ้งสดนะครับ
ทีนี้ก็มองอะไรไม่ออกเลยนี่ขึ้นริ้วขนาดนี้
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ตีใส่ตามพวกถังน้ำที่ลอยน้ำอยู่เนี่ยครับ
น้ำแม่งขึ้นเป็นริ้ว เนี่ยเหยื่อลุงดำเห็นไหม
ก็เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับไป
ระแวงเองไงเนี่ย ได้ โอ้โห ไกลทางสุดแล้ว
40 40กว่าเนี่ย
โดนอีกแล้ว
เดี๋ยวโดนอีกแล้ว
โอ้โหสลิดอย่างนี้สลิดโอ้โหสู้ดีเลยนะดูดิ
เออ
โอ้โหโคตร
ไม่ถึงจุดไม่กินนะ
สู้โคตรดีอะดูดิ
สลิดหินเหี้ยกินระยะ40 เมตร
<laughs> สลิดกินระยะ40 เมตรอะคิดเอาแล้วกันอะ แล้วตัวสวยไง มันก็คุ้มจะตกอะ
ตัวสวย
ดูดิ
วน
ดูดิโอ้ไซส์ใหญ่เลยจริง เพลินนะตกงี้เพลินนะดูดิ ตกงี้เพลินจริงนะ
ฝ่ามือเนี่ยใช้ฝ่ามือ
สู้ดีตกเพลิน
กินอร่อย
ติดนั่นด้วย
ปากแม่งหนาชิบหาย
เรียบร้อย
ปลาเล็กได้โคตรไกลเลย40 เมตร เหี้ย
เป็นการตกปลาเล็กในระยะ40 เมตร เป็นไงเท่ไหมล่ะ
เชื่อเลย
<laughs> ไม่มีใครทำหรอก <laughs> ใส่ทุนด้วยนะเชื่อแล้วมันนั่งจ้องทุนนะ แทบจะเอากล้องส่องเลยอะ ประมาณอย่างเงี้ยมัน เฮียโดนแล้วลืมเปิดกล้อง สลิดนะสลิดตัวใหญ่นี่รู้เลยว่าเฮ้รู้เลยว่าวิ่งอย่างนี้สลิด นี่โอ้สลิดจริงด้วยโอ้สลิดใหญ่พูดูตัวดิ
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดพี่
เดี๋ยวรุดอย่าเล่นมากอย่าเล่นมากอ่ะ
เดี๋ยวเล่น
นี่ครีมนี่ครีมนี่ หรือจะครีมนั้นนี่ครีมนี่จับตัวดูตัวนี่ โหสลิดตัวเบิ่มเลย
อืม
จับหัวมันดิจับหัวมัน ไม่ใช่เอาครีมมาหนีบตรงหัวมัน แล้วก็ปลด
นี่โอ้โห
ตัวใหญ่เลยนะสลิด
ฝ่ามือ
โอ้โห กว่าจะได้
เหี้ยโคตรยากเลย
แต่มันกินเอาจริงนะ
อืม
กินยากนะต้องฝ่าฝูงปลาเล็กก่อนนะพวกเนี้ย
อือหือ
แก๊ก เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ต้องฝ่าฝูงปลาเล็กก่อนอ่ะกว่าจะโดนพวกเนี้ย ฝูงปลาเล็กก็กวนเบ็ดแล้วเกิน กินข้างนอกกินเบามากไม่ได้กินอย่างนี้ไม่มีหรอกกินอย่างเงี้ยกินข้างนอกอ่ะบอกเลย กินทุ่นไม่กระดิกอ่ะกินข้างนอกอ่ะ แต่ตีไกลอ่ะโอ้โหกินทุ่นโหจมเลยเกือบจมเงี้ยตีไกล เมื่อกี้เราได้ร่องไหนนะร่องนี้ปะ
แล้วมันก็ 3 ถัง
นั่นนะ เนี่ยถ้าเอาสัก10 ปอนด์ตีจะมันกว่านี้จะได้ตัวเยอะกว่านี้แต่มันจะขาดไง
จะขาดบ่อย
โอ้โห
เนี่ยดูกินแน่
ข้างทางเลย อย่างเงี้ยน่ากลัว
เห็นนะกินนะ
กินนะ
กินนะ
โดนเลยเนี่ย
เห็นนะ
หูสลิดโอ้โหวิ่งหนักมากเลยภู
เห็นนะ <laughs> โหน่าถึงจุดถึง
โอ้โหวิ่งอย่างหนักอ่ะ
ไม่ถึงจุดไม่เอา แล้วกินติดเกือบติดถังด้วยไหม
เออ ใช่สลิดปะวะทำไมเออใช่ดิเหมือนวิ่งหนักจริงนะ เออปลาออก ดูดิ โหแต่ละตัว โอ้ไซส์แม่งเก็บเท่าบ่อนาตู้เลยนะ
อืม
ตัวใหญ่จริง ตกเพลินเลยทีนี้กู
แล้วกินติดถัง
มับ
อ่ะ
เออจับนิดเดียวมึงโดนนะมึง
อืม
เออ
อื้อหือ
อีกินติดถังจริงด้วย
กูต้องโอ้โหล็อกแน่นเลยเว้ย
โอ้วิ่งอย่างสู้จัดเลย
อืม
ดังปัก
ฝ่ามือ
ดูดิ
โอ้โห
ไซส์ใหญ่จริงนะ
แล้วกินรู้มากด้วย
กินรู้งานด้วย
อืม ถึงจุดไม่แดก
เออไม่ถึงจุดไม่กินจริงนะ
อืม
สุดจริง สายเล็กก็ไม่ได้แดกนะดูมันกดดิ
<laughs> แรงแรกมันกดมันกระชากไปเลย เรียกว่าแดก
ถังใกล้ๆนี้ดิลองดู ติดถังเลยเป็นไง
อืม
มีสลิด ใช่ปะวะ อันเนี้ยสลิดหูกดเลยพูดูดิ
อืม
กดเลยดูดิ โหสลิดไซส์ใหญ่ด้วย โอ้โหกดว่ะ
อืม
กดดีจริง
มากดข้างหน้าเนี่ย
มาวิ่งมาข้างหน้า โหดูไซส์ดิ
เต็ม
โหไซส์ยังใหญ่อะสลิดอะ
อืม
ดูไซส์นี่
ตัวใหญ่เลย
เออ กินจมโหเพิ่งเคยเจอสลิดกินจม โหเต็มปากเลยว่ะพู คงแย่งกันกินนะไม่งั้นไม่จมขนาดนี้หรอก
อืม
ตัวไหนคว้าได้ก็รีบกินอะไรเงี้ยนะ
ไปคว้าก่อนก็ได้ก่อนแค่นั้นแหละ
ตัวใหญ่จริงสลิดที่นี่ ดูไซส์ครับ โอ้โห ไซส์แบบฝ่ามือนะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ไซส์เล็กนะเนี่ย ถุงดี
ไปไหนแล้วเนี่ย
มีถุงมั้ยเอาถุงเล็ก หาถุงใส่หน่อย
ลุงนี่ขอตะกร้าแบบนี้เข้ามา
ถุงนั่นน่ะเศษถุงอยู่ตรงนั้นน่ะ นู่นนู่นนู่นนั่นน่ะ
ใน10 ปอนด์แบบที่พี่บอกแหละตกได้ตัวแต่ไอ้ได้อะได้แน่นอนแหละขาดบ่อย
มันจะชัวร์กว่าไงแต่ว่าจะขาดบ่อยไง
ใช่
เมื่อกี้เราตีทางไหน
ถังนี้
ทางนี้ใช่ไหม
พี่ตีติดถังเลยเมื่อกี้
เนี่ยโดนถังเลยเป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะ อันนี้ไม่ใช่สลิดอันนี้อีตอสแน่ๆเลย ส่งกินทุ่นจมอย่างเงี้ย วิ่งสุดงานอีตอสแน่ๆเลยใช่ป่ะมึงว่าใช่ป่ะตอสป่ะ
ไอ้ต่อ
ตอส <laughs> จริงด้วยฮะ <laughs> กินวิ่งทุ่นจมอ่ะตัว
ติดคอ
ให้ภูปลดแล้วปล่อยนะครับ จะตีต่อ ลมไม่มีเงี้ยค่อยน่าตีหน่อยนะ
ห้าสุด
ลมไม่มีอย่างนี้แหละนี่แหละแจ๋วไอ้น้อง ท้องช้างรอเลย โอ้โหดึงจมเลย ปลาอะไรวะ ตอดอีกแน่ๆเลยดึงจมอย่างเงี้ย ปลาอะไรวะปลาวัวปลาวัวปลาวัว โอ้โหฝูงปลาวัวเข้าอีกแล้ว ปลาวัวนี่ก็ตัวกินกลืนเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เข้าในน้อยไง
โอ้โหนี่ ปลาวัวครับเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะ
เอาดีกว่า
มันจะมีหนามสามแง่งเลยนะนี่หนึ่ง
อย่าให้โดนเลยนะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะกางออกมาอย่างเงี้ยครับนี่ นี่ หนึ่งสองสามนี่ โหถ้าโดนเข้าไปนี่ร้องจากนะผมบอกเลยเนี่ย
คนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร
คนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร
ตัว
ปลาวัวแม่งกลืนทุกรอบไม่ต้องห่วง เน่าแล้วมั้ง ยาง ผลิตท้องอืดแล้วว่ะ
แล้ว
ท้องป่องเลย มันร้อนนะ อันนี้ก็ป่องเหมือนกัน เอาไปฝากร้านก่อนเดี๋ยวปลาไม่สด แล้วชุดนี้ฝากร้านก่อน อันนี้ตาหวาน โอ้ยเหี้ยแทงมือ
ตรงกลับมาสิ
โอ้ลมแรงอีก ตียากก็เพราะลมนี่แหละ โดนเลยปลาอะไรวะไม่น่าใช่สลิดหินครับ ทุ่นจมอีตอสแน่ๆเลยทรงอย่างนี้ ตอสจริงด้วย ตอสจริงด้วย นี่ครับ ทุ่นจมบุ๊บ ปลดปลาแล้วตอนนี้ปล่อยไปอีตอส โอ้โหลมโคตรแรงเลยโห ลมตีเข้าฝั่งซ้ายด้วยนะ
จอร์ดอะ
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ปลาวิ่งเอียงนี่ว่าอีตอสมา ว่าใช่ ฮะ ตอสจริงเอ้ยไม่ใช่ใช่ปะเอ้ยตอสจริงด้วย เออ
ไอ้นี่ลายสวย
เยอะจริงๆเลยใบตอส ตอสตัวนี้ปล่อย แน่นอีก
ปากมันแข็งจัดเลยนะ
ไปลงน้ำไปแล้ว แก๊งอีตอส เข้าตรงนั้นว่ะ ต้องเปลี่ยนหลุมตีก่อน เขามุ่งไง
ผมก็ให้ไอ้ชุดตกปลาหน้าดินเขาไปชุดหนึ่งอะ
ล่ะ
เออ เมื่อกี้ติดถังเลยแดกเลย แล้วแดกจมด้วย แล้วมากดอยู่หน้าเนี่ย
เปิดเบรกหน่อยจะได้เล่นหน่อย เผื่อจะได้แบบแอ๊ะหน่อย ไม่ติดถังไม่เอาจริงนะ
อืม
ต้องติดถังเว้ย
พอนอกถังแล้ว
นี่โดนละ โอ้โหนี่นอกถังนี่นอกถังแต่โดนนะ
ถัง
สลิดอย่างเงี้ยทรงวิ่งอย่างเงี้ยสลิดนี่สลับข้างด้วยนี่สลิดชัวร์ โอ้โหโอ้โหตอดใหญ่ไม่ใช่สลิด ตอดใหญ่ ตอดใหญ่
ตัวนี้มี2 ขีดอ่ะ
โอ้โห แล้วดูอีตอดตัวนี้ดิ
อุ้ย นี่ก็ไซส์ทะเลนะเนี่ย
เนี่ยตอดตัวไซส์ใหญ่เลย
นี่ไซส์ทะเลนะ
เออ
เก็บ
ไฟอย่างเงี้ยน่าเก็บ
ใช่
เดี๋ยวปลาเปื้อนเอานั่น ใส่ถุงรองไว้กลัว จะไม่ต้องล้างดินล้างทรายเยอะ
ขนาด
แทงมือนะมึงปลดดีๆดูหนามหลังอีตอสดีน่ากลัวอยู่นะ
ขนาด ไอ้แก้มันอะไม่เท่าไหร่แต่หลังมันอะ
ดีนะติดปลายปากเนี่ย
อืม
เอ
นี่ก็ไซส์ทะเลเนี่ย
ตอสไซเนี่ยนะ
แต่ปลากองไหมใหญ่กว่านี้
ปลากองอะนะ ปลาวัวแม่งโคตรเยอะ ตีหน้าดินนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเอาเห็ดโคน <laughs> วัวล้วนๆ บุ๊บ ไก่ถังนี่ก็ยากเหมือนกันนะ นี่วัวอีกแล้วมั้งเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้อะไรนะ ไอปลาเข็มอะ
เอ้ยเอา
เนี่ยกระทุงเหวเนี่ยเอาเกลียวเนี่ย ตัวเด็ดเลย ที่นี่มึงแดกกระทุงเหว ไปจัดการซะ ที่นี่กินกระทุงเหวลอยไปจัดการ ได้กระทุงเหวน้องให้น้องเอาไปตก โดนอีกแล้ว ภูได้อีกตัวแล้วกระทุงเหวอะ นี่เกี่ยวลอยกระพงชอบมากเลยนะกระทุงเหวเนี่ย นี่ครับ เป็นไซส์เล็ก นี่ กระพงชอบมากเลย โอ้แล้วกินเต็มปากเลย นี่ครับเป็นปลากระทุงเหวไซส์เล็ก เดี๋ยวเก็บไว้ให้น้าภูไว้ลอย ว่าตีเข้าเป้าปลาไม่กิน สลิดครับนี่
ปลาใหญ่
สลิด โอ้ กดหนักๆเลยโห <laughs> ลอยละขึ้นลอยละหมดแรงละ โอ้โหสลิดใหญ่ว่ะ ดูซ้ายครับโอ้โห สลิดใหญ่เลย ค่อยปลดครับ ตัวเบ็ดอยู่ไหนวะ เรียบร้อย โอ้ไซส์ดีด้วยนะ
ฝ่ามือ
เย้ขาด โถ่เอ้ย นั่นไง เข้านี่ขาดจริงด้วย
ผูแน่นๆอ่ะ แต่เสียดายแม่งเหี้ยคนเข้าไปก็ มั่วซั่วหมด
พากันเข้ามั่วนะ
เลยอดแดกซะ ไอ้ได้ปลา
กูไม่ให้เข้ากูไม่ให้เข้า แม่งจะเข้าแต่ตรงนั้นน่ะ จะเข้าแต่ตรงนั้นจริงๆนะ
ไม่ยอมแล้วนะ
ต้องรีบดึงอ่ะคือจะเข้าแต่
รีบช้อนออก
จะเข้าแต่ตออ่ะ ได้เก็บอันนั้นกูมาปะ
อะไร
ครีมไม่ได้เก็บมาใช่ไหมไม่เป็นไร เสียวเสียว จะเข้าแต่ตรงนั้นจริงๆนะเว้ย
ดูวิธีดิ ถ้าคันย้วยกว่านี้ ถ้าคันย้วยถ้าคันไม่ตึงนะ
ไม่ได้แดกอ่ะ
ยากอ่ะ เจ็บแม่งวิ่งกันแบบประหลาด
วังเนี้ยตัวใหญ่เยอะ เอาจริง ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับ5 โมงกว่า6 โมงแล้ว น้ำจากคลองก็กำลังไหลเข้าครับ พวกปลาก็ออกันอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านแล้วครับนี่ช่วงเย็นแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าสลิดหินนะครับก็ถือว่ากินเหยื่อดีมากเลยครับ มาตกในช่วงบ่ายก็ได้ไปเยอะนะอาจจะมีถ่ายคลิปบ้างไม่ถ่ายคลิปบ้างนะครับ ได้ไปประมาณ 2-3 โลน่าจะได้ครับสำหรับสลิดหินนะครับ ใช้กุ้งชิ้นตกนะครับนี่ก็ช่วงเย็นละ เดี๋ยวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนครับน้าภูอยู่ตรงนี้ครับนี่
เหนื่อย
โอเคครับไปเดี๋ยว ลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อน ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ